สวัสดีครับ วันนี้เฮาก็มาปาทุกคนมากินนะ ซอยจุ๊นะครับ วันนี้ผมได้จิ๊นใหม่ๆ มาเลยนะครับเนาะ ก็จะเป็นจิ๊นงัวนะครับ กำลังหาฆ่ามาแต่สดๆ เลยนะครับ ฆ่ามาตะกี้นี่นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะมานะฮะ ซอยนะครับ หื้อทุกคนหันนะครับ สำหรับน้ำจิ้มนะครับ เฮาทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นน้ำจิ้มแบบข้นๆ เลยเนาะ นะครับ ข้นๆ เลยนะครับ น้ำจิ้มแบบข้นๆ เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาซอยนะ จิ๊นนะครับ วันนี้มากับจารย์ดิวครับ จารย์ดิวครับ มาจากกับจารย์ดิวคนเดิมครับ ทีมงานเนาะนะครับ ก็จะเป็นซอยจิ๊นนะครับ เอา เฮาก็ซอยบางๆ นะครับ ซอยบางๆ นะครับเนาะ กำใหญ่ๆ นะครับ นี่เราจะมากินข้าวตอนกลางตอนเลยนะครับเนาะ อากาศก็จะค่อนข้างฮ้อนหน่อยนึงนะครับ ฮ้อนหน่อยนึงนะครับ วันนี้ก็พอดี วันนี้วันที่ 12 นะครับ 12 เมษาเนาะ ก็จะเป็นวันสงกรานต์นะครับ แหมน้อยก็จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ทุกๆ คนตวยนะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาซอยจุ๊นะครับ วันนี้ก็เอาจิ๊นงัวมาปันหนึ่งนะครับ เผื่อแขกไปใครมาก็แวะมาข้าวกินน้ำได้นะครับ ผมเตรียมจิ๊นไว้แล้วละ <laughs> อันนี้เครื่องในนะครับ จะเป็นพวก 30 กีบนะครับ ครับ ซอยตี๋นใหญ่ๆ ครับ กำใหญ่ๆ เลยครับเนาะ อันนี้จะเป็น 30 กีบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันนาเนาะ คันนาของฮ้องคันนางัวนะครับเนาะ บ้านเฮาเหมาะนะครับ เอาไปซ่านะครับ แกงอ่อมนะครับ ซ่านะครับ แล้วก็ซอยจุ๊ ผมได้หมักซอยจุ๊ครับ เพราะมัน แต่ว่านะครับ มันกินได้หลายอย่างเนาะ เพราะว่าสมมติเหลือเฮาก็เอาไปแกงอ่อมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตับนะครับ สดๆ เลยนะครับ ตับสดๆ เลย นะครับ ตับ กินใหญ่ๆ นะครับเนาะ กำใหญ่ๆ ครับ เข้ากำใหญ่ๆ ตุ้ยเข้า ตุ้ยเข้า กุ้ยเข้า กุ้ยเข้านะ เหมาะ กินกับข้าวอุ่นๆ เหมาะนะครับ ตับ วันนี้กินปันผมเอาตับมาหมดเลยครับ เอาเขียงในมาหมดเลย <laughs> แมลงอีปอจ่มนะ ตายแล้ว ซื้อจิ้นมาปันหนึ่งเขียงในเหี่ย <laughs> เขียงในผมมาเลยครับ อันนี้เป็นคะน้านะครับ เรามาลงมือกันเลยนะครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะครับ สูตรแบบเข้มข้นเลยนะครับ วันนี้เรากินกับข้าวต้ม ตุ้ยเลยครับ ผมเข้าใหญ่ๆ ตุ้ยเลยครับ เหมาะ
ผมเผ็ดน้ำตาไหลเลยนะครับ
ยอดครับ ผักกาดปลูกเองนะครับ ปลอดสารพิษครับ บ่ได้พ่นยาสักอย่างครับ ปลูกผักกินเองนะครับ ต้องไปซื้อเปลืองตังค์ครับ ผักกาด ผักจี ผักหอมน้อย โอ้ ขึ้นสมองเลยครับ คิวขึ้นสมองเลย เดี๋ยวจะดิว
เผ็ดครับ
จะดิวบอกเผ็ดครับ กินมาตอนอากาศร้อนๆ ครับ น้ำจิ้มเผ็ดๆ ขมๆ มากครับ แต่บ่มีจ้อยครับเนาะ มื้อนี้ รัฐบาลเขาประกาศบ่ให้กินเหล้าครับ เฮาก็บ่กินเหล้าครับ แต่เฮาอยากกินข้าวครับ <laughs> ครับ เหี่ยออกครับ ฮ้อนขนาดครับ
วันนี้คนของเฮาก็บ่อยู่ครับ เหี่ยไปหนึ่งคนนะครับเนาะ
นี่ ส.บุญทันบ่อยู่ครับวันนี้ ส.พวนบ่อยู่ครับ จอมแสบไม่อยู่วันนี้ ส่วนหลังบ้านก็จะ เลี้ยงไก่บ้านไว้ครับ ไก่ก็จะหากินตามหลังบ้านนะครับ ก็จะมีเสียงไก่ขันครับ บรรยากาศแบบบ้านๆเนาะ ต้องขอโทษ คนที่อยู่ตั้งกรุงเทพนะครับ อยากกลับบ้านก็ไม่ได้กลับเนาะ ก็
เอานี้
มาตรการ ฉุกเฉินนะครับ สุดยอดครับ กักตัวอยู่บ้าน งักกับข้าวล้ำกินอย่างเดียวครับพี่น้อง อันพักของด่วนเข้าไปครับ นะครับ
ขอคำสุดท้ายครับ ดีกว่าเลยนะครับเนาะ
โอ้ครับกินข้าว จัดไป หลายเครื่องครับ ขออยากเข้าปอก่อนนะครับ ตอนนี้ขอกินจุแบบแน่นๆนะครับ
นี่นะครับ
กินจุแบบ แน่นๆ ยอดมะกอกครับ
ยังไม่ไหวมากินแล้วครับ
ครับ สองคนครับหมดครับ
เพื่อท่านผู้ชมนะครับเนาะ
มาเลยครับมาเลย เราอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ เมื่อกลับบ้านเนาะ เอากับข้าวกับปลามากิน จองกันนี่ครับ
ใครผ่านหน้าบ้านอาจารย์บอยนะครับ บ้านเขาก็จะมี โต๊ะนะครับ สีน้ำตาลยองขึ้นนะครับก็แวะกินได้นะครับเนาะ
ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกินข้าวกินน้ำได้ครับ บ้านของเราดีๆต้อนรับทุกคนนะครับ
ไม่ต้องกลัวอายนะครับ
ผมว่าครับวันนี้ ทุกอย่างครับ มัน หลายลำครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปิดคลิปนะครับไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ
ขอ
เอาคำสุดท้ายครับเกลือปีเกลือน่องครับ เอา30 กีบพันตับครับ30 กีบพันตับครับ นี่ไงครับ ตุ้ยน้ำจิ้ม เผ็ดขมๆครับ น้ำจิ้มอย่างเผ็ดนะครับ คำสุดท้ายนะครับ ครับ
ผมขอกำสุดท้ายนะครับเนาะ ตามอาจารย์บอยนะครับ นี่ กุยนะครับ คือกินแตนต้องป้อแม่พี่น้องเลยนะครับ
กินเพื่อคนอยู่กรุงเทพฯ นะครับเนาะ ปีนี้บ่ได้กลับบ้านนะครับ ก็เห็นใจนะครับ คนที่อยู่ทำงานต่างแดนนะครับ ปีหนึ่งก็ได้กลับบ้านแค่ครั้งเดียวเนาะ จะได้มาหาป้อหาแม่นะครับ แต่ก็ด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มันบ่สามารถที่จะเดินทางมาได้เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่บ่ได้เดินทางกลับมาบ้านเนาะ ก็จะได้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองตัวเองนะครับ ส่วนคนทางนี้ก็ขอให้กำลังใจนะครับ พี่น้อง เป็นพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ที่บ่ได้เดินทางกลับมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปแค่เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ